สวัสดีค่ะ TocaWorldCute Thai TocaWorldCute Thai กลับมาแล้วค่ะ มาช้าแต่มานะ วันนี้พี่จะมารีวิวบ้านใหม่ ในเกม Toca Life World ให้น้องๆได้ดูกันค่ะ บ้านใหม่หลังนี้หรูหราไฮโซมาก ชื่อว่า Modern Mansion ในราคา 89 บาท น้องๆอาจจะเคยเห็นคลิปรีวิวบ้านหลังใหม่หลังนี้แล้วนะคะ พี่จะเอามาให้ดูกันคร่าวๆค่ะ ใช้ชีวิตอย่างหรูหราในบ้านหลังใหม่ ถ้าเกิดว่าเราเป็นซุปเปอร์สตาร์ ถ้าหากว่าเราเป็นเซเลบใน TikTok บ้านใหม่คือมีความคุมโทนมากเลยค่ะน้องๆ สีทอง สี rose gold แถมยังมีที่นอนน้องหมาสุดหรูด้วยนะ แต่ที่แน่ๆบ้านหลังนี้มี2ชั้นค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าถ้าเราซื้อบ้านหลังนี้แล้วเราจะได้อะไรบ้าง บ้านหลังนี้ไม่ธรรมดาค่ะน้องๆ มี2ชั้นค่ะ เหมือนซื้อหลังเดียวได้บ้าน2หลังเลย เฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้านเพิ่มอีก 125 ชิ้น วอลเปเปอร์ 7 ลาย ลายพื้นอีก 7 ลายค่ะ เฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านคือเยอะมาก แถมยังหรูหราแบบสีทองทอง เหมาะกับเป็นบ้านคนรวยจริงๆเลย ที่แน่ๆคือห้องครัวเขาน่ารักมาก คลิปนี้พี่อาจจะพูดคำว่าน่ารักเยอะไปหน่อยนะคะ น้องๆอย่าเพิ่งรำคาญกันแต่คือมันน่ารักจริงๆ ชั้น2ก็มีสระว่ายน้ำ มีอ่างจากุชชี่ด้วย ก่อนอื่นเราก็ต้องอัปเดตก่อนนะคะ ตรงนี้เขาจะให้ใส่ปีคศเกิดของน้องๆค่ะ ก็พิมพ์ไปเลยปี 1900 เท่าไหร่ หรือบางคนเกิดปี 2000 กว่า พออัปเดตเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะให้เรากรอกปีคศเกิดอีกครั้งหนึ่งค่ะ คริสตศักราชที่เท่าไหร่ใส่ไปเลย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ พี่จะมาสอนน้องๆว่าเราจะจ่ายเงินใน App Store ยังไง มันจะต้องผูกกับบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตค่ะ หรือว่าจ่ายผ่าน True Money Wallet แต่ว่าคลิปนี้นะคะ พี่ขอโฟกัสตรงที่รีวิวบ้านใหม่ให้น้องๆดูก่อนนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ ตื่นเต้นจังเลย เราไปดูบ้านใหม่ข้างในกันดีกว่าค่ะ น้องๆดูสิคะ แค่ทางเข้าบ้านก็รู้แล้วว่ามีกริ่งด้วย ที่พี่ชอบที่สุดก็คือไฟตรงพื้นนี่แหละ มีลิฟต์ด้วย คือบ้านเขากว้างมากๆเลยค่ะ แต่งกันเพลินเลย ขึ้นไปดูชั้น2นะคะ ชั้น2คือมีสระว่ายน้ำเอาไว้ปาร์ตี้ริมสระด้วยค่ะ คือบ้านหลังนี้มีห้องเยอะมากจริงๆค่ะ คุ้มมากๆเลยค่ะน้องๆ และมุมนี้นะคะก็เป็นมุมโปรดของพี่เลยค่ะ เอาไว้จิบกาแฟยามเช้า ต่อไปพี่จะมารีวิวเฟอร์นิเจอร์คร่าวๆนะคะ พี่ลืมบอกไปค่ะน้องๆ คือว่าเฟอร์นิเจอร์บ้านหลังใหม่นี้สามารถ flip กลับด้านซ้ายขวาได้ด้วยค่ะ อันนี้คือเตียงนอนมีตั้ง 5 แบบค่ะ ชั้นวางก็เป็นชั้นวางสีทองคือหรูหรามาก ทุกอย่างเป็นสีทองค่ะ อันนี้เป็นประเภทตู้นะคะ สีขาวทองคือหรูหรามาก มีตู้นิรภัยด้วย สี rose gold อีกต่างหาก ชั้นวางก็ยังเป็นสีทองเลยค่ะน้องๆ ต่อไปเป็นส่วนของสุขภัณฑ์ห้องน้ำนะคะ ก็ยังไม่วายเป็นสีทองค่ะ อ่างจากุชชี่คือหรูหรามาก อ่างล้างหน้าก็เป็นหินอ่อนสีชมพู คือน่ารักมาก แล้วก็ยังมีหุ่นยนต์ดูดฝุ่นด้วยนะคะ และนี่ก็คือเฟอร์นิเจอร์คร่าวๆค่ะ ต่อไปเราไปดูในส่วนของห้องครัวค่ะ ในห้องครัวนี่ก็คือน่ารักมากอีกแล้วค่ะ มีตู้อบ เครื่องล้างจาน เฟอร์นิเจอร์ เก้าอี้โต๊ะคือเยอะมาก มีให้เลือกเล่นได้หลายแบบเลยค่ะ มีที่วางแชมเปญด้วยนะ เครื่องครัวก็คือเยอะมากจริงๆค่ะ และที่พี่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือตู้เย็นค่ะ กดน้ำกดอะไรก็ได้ กดน้ำดื่ม น้ำอัดลม คือไม่ต้องไปตามหาในเกมแล้วค่ะ เพราะในบ้านเราก็มี ต่อไปเป็นประเภทโซฟานะคะ ก็มีให้เลือกเล่นอีกหลายแบบมากจริงๆค่ะ ต้นไม้ก็มี และนี่ก็เป็นประเภทของตกแต่งบ้านนะคะ ที่พี่ชอบอย่างหนึ่งก็คือมีกล้องวงจรปิดด้วยค่ะน้องๆ บ้านทองขนาดนี้ก็ต้องมีเป็นธรรมดาใช่ไหมคะ รวยๆ คันไม้คันมืออยากแต่งบ้านไม่ไหวแล้วค่ะ น้องๆไปดูพี่แต่งบ้านด้วยกันนะคะ ทางเข้าบ้านพี่ขอติดไฟเพิ่มอีกสักหน่อย ห้องนี้พี่จะให้เป็นห้องทำงานลับนะคะ น้องๆสังเกตเครื่องที่อยู่บนโต๊ะนั่นไหมคะ อันนั้นสามารถพิมพ์ทองขึ้นมาได้ด้วยนะคะ เป็นแว่นตา เป็นดอกไม้ เป็นหมวก คือน่ารักมาก เพิ่มแจกันโชว์หน้าลิฟต์เพื่อความหรูหราไปอีก ส่วนตรงนี้นะคะ ห้องนั่งเล่นพี่ขอใช้ เตาผิงแบบเก่าละกันค่ะ พี่รู้สึกว่ามันเข้ากันดี เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ติดรูป เพิ่มเตียงนอนน้องหมา แล้วก็ถาดข้าวหรูหราของน้องหมาด้วย อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะที่พี่ชอบมากๆ ตรงนี้พี่จะเอาวางโซฟานะคะ เพิ่มชั้นวางสักหน่อย ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะมีเครื่องเกม เราก็นำของตกแต่ง มาวางไว้บนชั้นเลยค่ะ ห้องนี้นะคะพี่จะทำให้เป็นห้องครัวค่ะ มีเครื่องดูดควันด้วยค่ะ ตรงนี้จะให้เป็นห้องทานอาหารนะคะ เสริมเก้าอี้เด็กเข้าไปด้วย เพราะว่าบ้านหลังนี้มีเด็กอยู่ด้วยค่ะ และนี่ก็คือชั้นหนึ่งของบ้านพี่ทั้งหมดนะคะ อาจจะรกๆไปหน่อย เพราะว่าเพิ่งซื้อมา อยากเล่นมันทุกอย่างเลย อยากแต่งมันซะทุกอย่างเลย ต่อไปขึ้นไปดูชั้น2กันค่ะ เราก็เคลียร์เฟอร์นิเจอร์ออกก่อนนะคะ ริมสระพี่จะทำให้เป็นโซนปาร์ตี้ริมสระค่ะ ไฟบนพื้นนี่คือพี่ชอบมากจริงๆ ขอติดไว้เยอะๆเลยนะคะ คือห่วงยางมันเยอะมากๆเลยค่ะน้องๆ มันอาจจะรกไปหน่อยนะคะ แต่พี่คือห้ามใจไม่ได้จริงๆ ขอเอามาเล่นหน่อย อย่างที่บอกนะคะ โซนนี้พี่อยากให้เป็นโซนปาร์ตี้ริมสระ แล้วก็ต้องติดไฟดิสโก้ ให้เหมาะกับเป็นงานปาร์ตี้ค่ะ แค่นี้ยังรวยไม่พอนะคะ หน้าลิฟต์ก็จะเป็นโคมไฟสีทองอร่าม ติดมันเข้าไปเลยค่ะน้องๆ บ้านหลังแรกมันก็จะอย่างเงี้ยแหละค่ะ อะไรก็อยากเล่นไปหมด โซนนี้จะเป็นโซนปาร์ตี้ indoor นะคะ ในบ้านเนาะ เพิ่มชั้นวางของอีกสักชั้นหนึ่งค่ะ เพราะว่าของตกแต่งในบ้านหลังนี้คือ น่ารักอะ น่ารักทุกอย่างเลย แล้วก็มีสเก็ตบอร์ดสีทองด้วยนะคะ in trend มากๆ รวยมากค่ะ มีเงินเยอะ เอาเงินมาโชว์ตรงชั้นวางเลยค่ะ และนี่ก็คือโซนปาร์ตี้ indoor บนชั้น2นะคะ ส่วนโซนนี้ค่ะ พี่จะทำให้เป็นห้องน้ำค่ะ แน่นอนจะต้องมีอ่างจากุชชี่ค่ะ เพิ่มความหรูหราด้วยไฟติดพื้น แบบนี้ ส่วนตรงนี้พี่จะแต่งให้เป็น walk-in closet ค่ะ ออกมาจากห้องน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็นอนเลย ส่วนในห้องนอนนะคะ พี่จะทำให้เป็นห้องสำหรับ 3 คน 3 พี่น้อง มีน้องเล็กอยู่ 1 คน ในห้องก็มีตู้เซฟด้วยค่ะ แล้วก็มุมโปรดของพี่ก็วางกา น้ำชา เอาไว้จิบยามเช้า เพิ่มของตกแต่งอีกสักนิดหน่อย เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ และนี่คือบ้านของพี่ในชั้น2นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ ชอบบ้านหลังนี้ไหม อย่างที่บอกค่ะ คือเราไม่สามารถหยุดแต่งมันได้เลย เพราะว่าของทุกชิ้นมันเยอะแล้วมันก็น่ารักมากๆ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ พี่จะลองมาสมมุติใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้ ดูซิว่าจะเป็นยังไง และนี่ก็คือ3พี่น้องที่จะอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะ คิดชื่อน้องๆไม่ออกเลย น้องๆช่วยกันคิดชื่อของ3คนนี้ได้ไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กัน แล้วรอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย